ผมได้ยินหลายๆคนบอกกันเข้ามาว่าจอยโปรของ Switch 2 เนี่ยเป็นจอยที่ดีที่สุดที่พวกเขาเคยใช้กันมา ก่อนที่เคยจะมาลองใช้เองเนี่ยผมก็สงสัยอยู่มานานมากว่ามันจริงขนาดนั้นเลยเหรอ มันจะแตกต่างจากจอยปกติทั่วไปขนาดนี้ได้ยังไง อย่างจอย Play 5เนี่ยผมก็รู้สึกเป็นจอยที่ดีมากๆเหมือนกันนะ มันนั่นพอดีมือจับสบายโดยเฉพาะสำหรับมือผู้ใหญ่ แล้วตรงกันข้ามเลยเนี่ยไอ้จอยโปรของ Switch 2 เนี่ยเป็นจอยที่เวลาสัมผัสอยู่ในมือเนี่ยมันน่าจะเล็กที่สุดละมั้งแต่ผมก็ไม่รู้สึกว่ามือผมมันใหญ่ไปสำหรับจอยนี้เลยหนำซ้ำรู้สึกว่ามันพอดีมากๆ โดยไม่ต้องคอยเอื้อมนิ้วไปจับทุกปุ่มโดยลำบากอีกด้วย คือผมก็ไม่ได้ลองจอยแปลกๆมาเยอะหรอกนะ ผมก็เริ่มจากการใช้ combo Joy-Con เฉยๆ แล้วก็ย้ายมาที่อันนี้จอยโปรของ Switch 1 แต่หลังจากผ่านไปประมาณ 3-4 ปีเนี่ยจอยนี้ของผมมัน drift แล้วระหว่างทางผมก็ไปได้จอยนี้มาครับ จริงๆได้มากับสปอนเซอร์เก่าของช่องนั่นแหละ ซึ่งสัมผัสในมือเนี่ยมันก็ให้ความรู้สึกคล้ายๆกับจอยโปรแต่มันอ้วนข้างๆกว่านิดนึง พอมาเป็นยุคของ Switch 2 เนี่ยช่วงเดือนแรกก็กลับมาใช้ combo Joy-Con เหมือนเดิม แต่พอเล่นไปเล่นมาเนี่ยก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ มันต้องกลับไปใช้จอยโปรแล้วหลังจากได้ลองมันมาเองประมาณเดือน 2 เดือนเนี่ยผมก็เข้าใจแล้วแหละว่าทำไมหลายๆคนที่ได้ลองจอยนี้ไปเนี่ยถึงบอกมันเป็นจอยที่ดีที่สุดที่เขาได้เคยลองมา เพราะจริงๆโดยภายนอกเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับตัวรุ่นแรกของ Switch 1 เลยขนาดนั้นนะ แล้วตัว Analog เองเนี่ยก็เป็นดิจิตอลนะไม่มี trigger ด้วย เป็นการกดแบบแห้งๆ ตรงกันข้ามกับของ PS5 ที่เป็นแบบ Analog Trigger ทุกครั้งที่กดเข้าไปเนี่ยมีความรู้สึกสะใจทำให้เวลาเราเล่นหรือเรายิงธนูยิงปืนในเกมมีความรู้สึกฟินต่อการกดกว่ามากๆ ฉะนั้นทำไมผมยังรู้สึกว่าอันนี้ดีกว่าอีกล่ะ เหตุผลเดียวเลยจริงครับผม ทุกครั้งที่ผมใช้จอยสติ๊กนี้แล้วขยับมันไปชนขอบเนี่ยแล้วก็หมุนมันไปมาเนี่ยเวลาใช้จอยอื่นอ่ะเราจะรู้ทันทีเลยว่าแบบมันมีแรงเสียดสีอยู่ แต่ไอจอยโปรของ Switch 2อ่ะมันเหมือนกับผมกำลังไอซ์สเกตอยู่บนกลางอากาศ จริง ๆ เลยนะว่ามันมีความ smooth ความนุ่มลื่น คือผมอวยมันได้ถึงขั้นสุดจริงๆ ในเรื่องของจอยสติ๊กนี้ แล้วข้อดีรับข้อดีสุดท้ายนะครับผม ตรงนี้เนี่ยมีปุ่ม Custom Button ทั้งสองข้างเลยนะ สามารถตั้งเป็นอะไรก็ได้ตามที่เราต้องการเลย ถ้าสนใจอยากจับจองกันผมจะปักลิงก์ตะกร้าไปให้นะครับ